สำหรับเมนูวันนี้นะคะเน่จะพามาทำเป็นเมนูชามะพร้าวค่ะ คือเขาจะมีความหอมแบบมะพร้าวแบบมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ คือมันดื่มสบายๆอะค่ะ จริงๆถ้าร้านไหนมีไซรัปมะพร้าวนะคะ ลองทำดูค่ะ เมนูทำหาทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาพาทำเมนูอร่อยๆนะคะ เป็นเมนูชาค่ะ ก็ชาที่เราใช้นะคะก็คือเป็นชาไต้หวันค่ะ แต่ว่าเราก็จะเรียกชาส้มว่าชาไทยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเน่จะมาทำชาไทยให้เราเสิร์ฟแบบอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายๆเลยค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะเน่จะพามาทำเป็นเมนูชามะพร้าวค่ะ ก็เมนูชามะพร้าวนะคะเน่ก็จะมีตัวไซรัปซินยอริต้านะคะ ที่มาเป็นตัวช่วยให้เราได้ความแบบน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมแบบนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำชากันก่อนดีกว่าค่ะ สูตรวันนี้นะคะเน่จะทำเป็นสูตรสำหรับ 3 แก้วเลยนะคะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ทีนี้พอเราจะทำเมนูชามะพร้าวนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มต้นทำน้ำชากันก่อนค่ะสำหรับน้ำชาเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเราสามารถทำแบบสูตรนี้นะคะ ได้สำหรับใช้กับทุกเมนูแก้วเลยนะคะ ก็คือเน่จะใส่ชาไทยอะค่ะนี่ก็คือจะมีเป็นชาไต้หวันของ Oriental Coffee เราที่แหละนะคะ แต่ว่าเป็นป้ายชื่อว่าไทยทีเน่ก็จะใส่ตัวชาไทยเนี่ยค่ะ 1 ช้อนพูนๆนะคะ 1 ช้อนพูนๆเนี่ยก็คือชั่งมาละอยู่ที่ประมาณสัก 10 กรัมนะคะเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยให้พูนๆหน่อยอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 10 กรัม แล้วก็ต่อน้ำที่เราจะแช่ค่ะที่ 5 ออนซ์นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเน่จะมาแชร์เป็นชาไทยมะพร้าวนะคะ ก็คือจะเป็นชานมนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ชามะพร้าวก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยทำน้ำชาค่ะเผื่อไปถึงคลิปหน้าเลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำชากันนะคะเน่ใช้น้ำชาค่ะทำสักประมาณ 5 สูตรนะคะ ก็คือ เอาชาประมาณ 5 ช้อนค่ะ อันนี้นะคะ 1 ช้อนพูนๆ2 ช้อนพูนๆ3 ช้อนพูนๆ4 5 ชา 1 ช้อนนะคะ ต่อด้วยน้ำร้อน 5 ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยใส่ไปทั้งหมดเนี่ย 5 ช้อน น้ำร้อนเราก็ใส่มาเลยค่ะ 25 ออนซ์นะคะ25 ออนซ์ อันนี้ถ้าเต็มอันนี้ก็คือ 16 ออนซ์อันนี้นะคะ อันนี้ 16 ออนซ์ บวกมาด้วยอีก 9 ออนซ์ให้ได้ 25 1 ช้อนน้ำ 5 ออนซ์จำง่ายๆ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาช้อนคนให้ชากับน้ำเขาเข้ากันนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวชาเราก็ไปนอนก้นอยู่ข้างล่าง น้ำอาจจะสกัดไปไม่ถึง แล้วเราก็เอาตัวฝาครอบ French press นะคะ หรือว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยค่ะ เอาครอบเขาลงไปแค่ให้ชากดให้ชาจุ่มน้ำแค่นี้พอนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะจับเวลาการแช่ไว้ที่ 2 นาที 2 นาทีนะคะพอ2นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มาจัดการเลยค่ะกดตัวฟิลเตอร์เขาเนี่ยนะคะลงไปเลยค่ะ กดลงไปเลยเสร็จแล้วก็เทน้ำชาออกมาเลยนะคะเราจะไม่แช่ชาทิ้งเอาไว้นะคะก็คือพอได้เวลาของเขาก็กดเทออกมาได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเราแช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะเอาน้ำทิ้งไว้กับชาอย่างเงี้ยนะคะชามันก็จะโดนสกัดไปเรื่อยๆนะคะพอชาโดนสกัดเรื่อยๆเนี่ยสารชามันก็จะทำให้แบบชาเราฝาดเกินไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้น้ำชาออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำเมนูกันต่อได้เลยนะคะทีนี้นะคะอันนี้เนี่ยเน่ก็คือจะต้องเอาน้ำชาเนี่ยเก็บเอาไว้ค่ะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยใช้กันนะคะเน่ก็เลยมี ที่เราอะค่ะทำเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมาเป็นน้ำชาเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะเตรียมมาเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่แก้ว12 ออนซ์นะคะสำหรับสูตรแก้ว12 ออนซ์ค่ะเน่ก็จะมีสูตรแบบนี้ว่า ค่ะเราจะเทมาเอาไว้ที่3 ออนซ์หรือว่า90 ml นะคะ นี่ก็เทมาก่อนเลย น้ำชาที่เราทำเก็บเอาไว้นี่แหละนะคะเราก็มาเทเก็บเอาไว้แบบนี้นี่3 ออนซ์ไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วน้ำเปล่านะคะเราใช้เปล่าธรรมดาธรรมดาค่ะ2 ออนซ์ค่ะอันนี้เทเลยนะ2 ออนซ์นี่นะคะ2 ออนซ์ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำเปล่าเนี่ยมากดตัวไซรัปมะพร้าวนะคะไซรัปมะพร้าวน้ำหอมซินยอริต้านี่แหละกดไป 20 ml ค่ะก็คือ2ปั๊มนี้นะคะอันนี้จะเป็นปั๊มขนาด 10 ml เพราะฉะนั้นอันนี้กดไป2ปั๊มก็คือ 20 ml ค่ะแต่ว่าถ้าเราชอบแบบมีความหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสได้นะคะแล้วเนี่ยก็จะเอาช้อนมาคนหอมหอมมะพร้าวน้ำหอมมากเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำแข็ง พอเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็เทน้ำชาลงไปได้เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะเรียบร้อยละสำหรับเมนูชามะพร้าวของเรานะคะอันนี้เป็นแก้ว12 ออนซ์ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาทำแก้ว16 ออนซ์นะคะง่ายไหมคะง่ายเนาะแก้ว16 ออนซ์ค่ะน้ำชาเราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเน่เทมารอเลยนะคะสูตรแก้ว16 ออนซ์ใช้น้ำชาที่4 ออนซ์ค่ะ หรือว่า120 ml น้ำชา4 ออนซ์นี่นะคะเทมารอไว้เลยน้ำชา4 ออนซ์ได้แล้วค่ะเราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะมาที่2 ออนซ์ค่ะหรือว่า60 ml นะคะนี่ น้ำเปล่า2 ออนซ์ เสร็จแล้วค่ะไซรัปมะพร้าวนะคะเอาแบบหวานๆหอมๆปกติปกติเลยเนี่ยเน่ใส่มาที่1 ออนซ์หรือว่า30 ml เพราะฉะนั้นก็คือกดไปที่3ปั๊มนะคะ1 2 3เห็นไหมคะทำง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ อันเนี้ย เท่ากับว่าเราได้น้ำมะพร้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องผ่าจากลูก เติมน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็เอาตัวน้ำชาของเรามาเทใส่ได้เลยนะคะ น้ำชา 4 ออนค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย2แก้วผ่านไปแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแก้ว 22 ออนกันบ้างค่ะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนค่ะ นี่ก็เทน้ำชามารอเลยนะคะที่ 5 ออนค่ะ5 ออนหรือว่า 150 ml นะคะเอาเทเลย พอเราได้น้ำชาที่ 5 ออนเรียบร้อยแล้วน้ำเปล่าค่ะ เน่จะมาเทน้ำเปล่าที่ 3 ออนนะคะ 90 ml นี่นะคะ เทเลย 3 ออน เสร็จแล้วค่ะ ตัวไซรัปของซินยอริต้ามะพร้าวเนี่ย เราจะใส่มะพร้าวน้ำหอมมาที่ 40 ml ก็คือ 4 ปั๊มนั่นเองนะคะ กดเลยนะ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นก็คือหวานมากหวานน้อยปรับเอาได้นะคะ แต่นี่คือหวานกำลังดีแล้ว ใส่น้ำแข็งค่ะ ง่ายไหม เสร็จแล้วเราก็เทน้ำชาของเราเนี่ยค่ะ ตามลงไปเลย 5 ออน เรียบร้อยจ้า ชามะพร้าวค่ะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาดีๆแบบนี้เนี่ย เราจะได้ความชามะพร้าวเนี่ยเหมือนเราได้ใช้น้ำมะพร้าวจริงๆมาเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มชิมกันที่แก้ว 12 ออนก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำมะพร้าวกันก่อนค่ะว่ามะพร้าวจริงเปล่าเนี่ย คือเขาจะมีความหอมแบบมะพร้าวแบบมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะ ออกแนวสไตล์แบบเหมือนมะพร้าวเผาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แบบมะพร้าวน้ำหอม อร่อยอะต้องบอกว่าอันเนี้ยคือสูตรหวานแบบกำลังโอเคเลยนะคะ ไม่หวานเกินไปคนให้เข้ากันชามะพร้าวค่ะ อร่อยอะ คือมันดื่มสบายๆอะค่ะ มีความเข้มหอมของชาแล้วก็ไม่หวานเจี๊ยบ ยิ่งพอเราเอาชาผสมลงไปอะค่ะ ไอ้ความน้ำมะพร้าวที่ว่าเมื่อกี้เนี้ยออกมีความหวานๆหน่อยเนี่ย พอมีชาลงไปผสมอะค่ะ มันกลายเป็นว่าไม่หวานมาก ดีอะ มีความน้ำมะพร้าวติดปาก flavor ของน้ำมะพร้าวอะค่ะ คืออยู่ในปากเลย จริงนะเหมือนเรากินน้ำมะพร้าวหวานๆเลยอะเหมือนซื้อมะพร้าวมาจากเซเว่นน่ะ น้ำมะพร้าวที่เป็นขวดๆอะค่ะ อย่างนั้นเลยอะ อารมณ์แบบนั้นเลย วิดีอะ ชามะพร้าว จริงๆ ถ้าร้านไหนมีไซรัปมะพร้าวนะคะ ลองทำดูค่ะ เมนูทำหาทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ กาแฟมะพร้าวก็ได้ ชามะพร้าวก็ได้ ทำได้หมดอะค่ะ ดื่มง่ายๆ สบายๆ ถ้าอยากเสิร์ฟให้มีความพรีเมียมขึ้นไปอีกก็ขูดเนื้อมะพร้าวนะคะ เอามาโปะหน้าก็ได้ค่ะ จะได้มีความดูเป็นแบบชามะพร้าวมะพร้าวแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะ แต่ว่านี้คือเน่แค่มาแชร์ไอเดียให้ค่ะ ว่าวิธีการที่เราจะทำสูตรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราอยากจะไป decorate ตกแต่งยังไง อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละร้านเลยค่ะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู ชามะพร้าวค่ะ สูตรแก้ว 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ ร้านไหนใช้สูตรอะไรก็ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะ แค่มีตัวไซรัปซินอริต้ามะพร้าวน้ำหอมเท่านั้นเองนะคะ ก็ช่วยให้เรารังสรรค์เมนูได้แบบเยอะมากเลยนะคะค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูอะไรอร่อยๆใหม่ๆ ก็บอกมานะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ หาเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ กับเมนูชามะพร้าว 3 แก้วเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ